Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้มีน้องๆถามมาอยากให้อาจารย์มอร์แกน สอนลูกเล่นเพลง Handy Man Handy Man เป็นเพลงที่ผมฝึกเล่น ตั้งแต่โน้นแหละครับ แรก ๆ เลยแล้วก็พยายามฝึกร้องด้วยนะครับ Handy Man เป็นงานของเจมส์เทเลอร์ นี่ฮะ คีย์ D วิธีการเล่นเพลงนี้ก็คือนี่ฮะ สายเปิด D สายที่ 5 นะครับ D สาย 5 ก่อนนะ แล้วก็ สาย 5 เหมือนกันช่องที่ 2 แล้วก็ดีสาย 4 สายเปิดนะฮะ แต่มันต้องเล่นเร็วๆนะ อย่างเงี้ยนะ ทีนี้เวลาเราเล่น แล้วก็คอร์ดต่อไป ก็คือ A เหมือนเดิม ก็จับ A พอ A เสร็จหลังจากนั้นก็มา B minor เวลาเล่นรวมกันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตอนที่เราเล่นแต่แดงเนี่ยคือคอร์ด D A น้องๆอาจจะมีปัญหาเรื่องของ B minor มันจับไม่ได้ <laughs> ถ้าเราจับอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเสียงเบสมันจะไม่มีไง ฉะนั้นเวลาเราเล่นเนี่ย อ่ะลองดูนะฮะแต่ดือแดง ถ้าเล่นเร็วๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็ A A A ก็คือดีดสายเบสสาย 5 แล้วก็ B minor B minor ก็คือสายเบสก็คือสาย 5 ช่องที่ 2 Get around เนี่ยฮะตรงเนี้ย ลูกเล่นนี้จะใช้ได้ทั้งเพลงเลยนะครับ แล้วก็ intro ของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วไม่ฝึกตรงนี้ให้ได้แล้วคุณจะนำไปใช้กับเพลงอื่นได้นะ เพราะเพลงอื่นๆก็ใช้ลูกเล่นนี้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับพวกบลูแกรสเนี่ยเขาก็ใช้อย่างเงี้ย การเล่นลูกเล่นแบบนี้เป็นพื้นฐานของเพลงพวกโฟล์กนะครับหรือเป็นบลูแกรสหรือคันทรี เพลงนี้อาจจะยากตรงที่คอร์ด B minor เท่านั้นแต่อย่างอื่นคงไม่ยากนะครับทวนนะครับ นะ เอาละครับลองไปฝึกกันดูวันนี้เวลามาแล้วเจอกันใหม่ข้างหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับบ๊ายบาย